เรือใบสีฟ้าแมนเชสเตอร์ซิตี้เตรียมปาดหน้าแมนยูเต็ดฉกดาวรุ่งเจ้าของฉายานิวมาตินโอเดการ์ดเสริมทัพ สวัสดีทุกท่านครับขอต้อนรับเข้าสู่ช่องมุมธงความจริงต้องมุมธงครับวันนี้อยู่กับผมแป๊บเหมือนเดิมครับวันนี้ยังคงมีเรื่องราวข่าวสารความเคลื่อนไหวในแวดวงฟุตบอลทั่วโลกรวมไปถึงคอนเทนต์ดีๆมาฝากทุกท่านเหมือนเดิมนะครับวันนี้เป็นเรื่องราวของตลาดซื้อขายนักเตะวันนี้โยกไปที่ติดตามความเคลื่อนไหวนะครับของทีมเรือใบสีฟ้าแมนเชสเตอร์ซิตี้กันบ้างนะครับล่าสุดพวกเขาก็เตรียมที่จะได้นักเตะใหม่อีกหนึ่งคนนะครับหลังจากที่ก่อนหน้านี้เนี่ยก็ทุ่มเงินคว้านักเตะมาเสริมทัพเป็นว่าเล่นไม่ว่าจะเป็นอับดุลโคดีคูซานอฟนะครับกองหลังทีมชาติอุซเบกิสถานรวมไปถึงวิกเตอร์เฮสนะครับกองหลังจากพาเมลัสเช่นเดียวกันกับกองหน้าทีมชาติอียิปต์อย่างโอมาบาบูสนะครับคราวนี้ครับเป็นกองกลางดาวรุ่งวัย 18 ปีจากสโมสรโลเซนบอร์กที่ชื่อสแวนดีปานครับถ้าใครเป็นแฟนบอลของแมนยูเต็ดน่าจะจำชื่อแล้วก็น่าจะคุ้นชื่อของสแวนดีปานเป็นอย่างดีนะครับเพราะว่าก่อนหน้านี้เนี่ยสแวนดีปานเคยตกเป็นข่าวกับแมนยูเต็ดนะครับแล้วก็มีข่าวว่าแมนยูเต็ดเนี่ยได้มีการตกลงในเรื่องของรายละเอียดส่วนตัวหรือว่ามีการตกลงค่าตัวกับโรเซนบอร์กเป็นที่เรียบร้อยแล้วแล้วก็เตรียมที่จะคว้าสแวนดีปานวัย 18 ปีเจ้าหนูเจ้าของฉายานิวมาตินโอเดกาดเข้ามาเสริมทัพในช่วงเดือนมกราคมนี้แต่ว่าข่าวดันเงียบไปซะดื้อเลยนะครับแต่ว่าล่าสุดก็ได้มีการรายงานจากฟาบิซิโอโรมาโน่นะครับว่าทางสแวนดีปาเดี๋ยวก็ได้เตรียมเดินทางมาที่เมืองแมนเชสเตอร์แล้วก็เตรียมที่จะมาพูดคุยกับทางเรือใบสีฟ้าแมนเชสเตอร์ซิตี้นั่นเองนะครับแต่อย่างไรก็ตามนะครับคาดว่าทางแมนซิตี้ก็อาจจะยังไม่ดึงสแวนดีปานเข้ามาเสริมทัพนะครับแต่ว่าทางแมนซิตี้โดยทาง ซิตี้ฟุตบอลกรุ๊ปนะครับซึ่งเป็นเครือข่ายใหญ่ของทางแมนซิตี้เนี่ยก็อาจจะมีการเซ็นสัญญากับทางสแวนดีปานก่อนนะครับก่อนที่จะปล่อยตัวให้กับจิโรนาซึ่งเป็นสโมสรในสังกัดแล้วก็อยู่ในซิตี้ฟุตบอลกรุ๊ปเนี่ยเอาไปใช้งานก่อนนะครับเพื่อไปบ่มฝีเท้าในศึกฟุตบอลลาลิก้าสเปนถ้าฝีเท้าดีแล้วก็สอบผ่านนะครับก็มีโอกาสสูงนะครับที่ทางซิตี้ฟุตบอลกรุ๊ปเนี่ยก็จะส่งทางดีปานเนี่ยมาเล่นให้กับทีมเรือใบสีฟ้าโดยเฉพาะในช่วงรอยต่อที่ทางเรือใบสีฟ้าเนี่ยต้องการที่จะหา playmaker คนใหม่นะครับเข้ามาแทนที่ของเควินเดบรอย playmaker ทีมชาติเบลเยียมนะครับที่เตรียมที่จะอำลาทีมหลังจบฤดูกาลนี้นั่นก็เป็นแผนงานระยะยาวนะครับของแมนซิตี้ที่กำลังมองหา playmaker คนใหม่เข้ามาแทนที่ของเดอบรอยซึ่งนีปานเองนะครับก็เป็น playmaker ที่ฝีเท้าจัดจ้านนะครับติดทีมชาตินอร์เวย์นะครับในระดับดาวรุ่งมาเกือบทุกชุดเลยนะครับแล้วก็ที่สำคัญได้รับการจับตามองแล้วก็ถูกยกย่องว่ามีลีลาการเล่นคล้ายกับมาร์ตินโอเดการ์ดอีกด้วยนะครับถ้าสามารถสอบผ่านในลาลิก้าสเปนนะครับแล้วก็พัฒนาฝีเท้า ขึ้นไปให้สูงยิ่งขึ้นมากกว่านี้นะครับรับรองว่าแมนซิตี้ได้เพชรเม็ดงามอีก1เม็ดเข้ามาเสริมทัพอย่างแน่นอนนะครับก็ต้องจับตาดูดีนะครับว่าดีลนี้จะมีการเซ็นสัญญาอย่างเป็นทางการหรือไม่นะครับถ้ามีการเซ็นสัญญาจริงๆเชื่อว่าค่าตัวของดิวปานไม่น่าจะแพงมากแล้วก็แมนซิตี้มีเงินพร้อมจ่ายสบายๆอย่างแน่นอนนะครับนี่ก็เป็นเรื่องราวของสแวนดีปานนะครับแล้วก็เรื่องราวของแมนซิตี้บอกได้คำเดียวครับอิจฉาแมนซิตี้จริงๆครับที่มีเงินแล้วก็สามารถเดินเครื่องซื้อนักเตะได้อย่างรวดเร็วผิดกับทางแมนยูไนเต็ดครับที่ตอนนี้ตลาดซื้อขายนักเตะมีแต่ข่าวลือแต่ยังไม่ได้นักเตะเข้ามาเสริมทัพแม้แต่คนเดียวครับนี่เป็นเรื่องราวของโลกฟุตบอลแล้วก็ข่าวสารเคลื่อนไหวต่างๆที่หยิบยกมาพูดคุยกันใน EP ในคลิปนี้นะครับหากใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่องมุมธงทุกช่องทางนะครับไม่ว่าจะเป็นทาง YouTube รวมไปถึงทาง TikTok ไว้ด้วยนะครับแล้วก็ที่สำคัญครับถ้าใครมีความคิดเห็นเกี่ยวกับดีลนี้ฝากคอมเมนต์เข้ามากันเยอะๆและใครเป็นแฟนบอลของเรือใบสีฟ้าก็ฝากแชร์ไปที่ช่องทางของทุกท่านด้วยนะครับฝาก community ฟุตบอลที่ใหญ่ที่สุดในประเทศไทยของเราไว้ด้วยครับ @MT15 แล้วเจอกันใหม่ในวันพรุ่งนี้สำหรับวันนี้สวัสดีครับ